สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊แดงอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้เจ๊แดงก็สิมาเว้าเรื่องหาแฟนฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ สิมาเว้าอีกเทื่อนึง เพราะว่าเจ๊แดงเคยเว้าไปแล้วเทื่อนึงกับเรื่องนี้ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ว่าโดนพวกสแกมเมอร์หลอกเนาะจ้ะเนาะ แล้วบัดนี้มันมีน้องคนหนึ่งเนาะจ้ะ เพิ่นทักเข้ามาเป็นการส่วนตัว เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปเบิ่งคลิปเจ๊แดงคลิปนั่นนะ เพิ่นก็เลยทักเข้ามาจ้า ว่าหาคู่ทางเว็บไซต์ที่เว็บไซต์หาคู่ล่ะจ้ะ บอกว่ามีแต่โดนหลอก โดนหลอกโอนเงินจั่งซั้นจั่งซี้นะ น้องเขาบอกเนาะ บัดนี้เจ๊แดงก็สิมาบอก สิมาเว้าเนาะจ้ะ เว้าว่าไปหาแฟนฝรั่งนี่เขาไปหาจั่งใดกันเนาะ จากประสบการณ์เจ๊แดงที่เคยผ่านมาแล้ว หรือว่าหมู่ๆ พวกๆ เว้าให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ เจ๊แดงก็สิมาเว้าอีกเทื่อนึงเนาะ การไปหาผัวฝรั่งเนาะจ้ะ <laughs> มันสิมีอยู่สามแบบ ถ้าเฮาหาเองเฮาก็ไปหา คันเฮาอยากหาเองเนาะ บ่อยากเสียเงินเสียทองเฮาก็ไปทำงานจ้ะ ไปทำงาน ไปโลด หม่องใดที่มีฝรั่งหลายๆ เฮาก็ไปทำงาน สิได้เจอฝรั่งหลายๆ จั่งซี้นะ <laughs> อย่างที่ไปทำงานแล้วเฮาก็สิได้เลือกเองเนาะจ้ะ เลือกคนใดดีบ่ดี ถ้าเฮาคบเนาะ เฮาก็เบิ่งเอาจั่งซี้นะ เฮามีโอกาสได้เบิ่งคนดีคนบ่ดีเนาะจ้ะ แบบที่สอง เฮาก็ให้เขาหาให้ <laughs> เขาหาให้ เขาหาให้นี่ เฮาก็ไปบริษัทที่เขา บริษัทจัดหาคู่แหมจ้ะ เจ๊แดงเคยหาหม่องนี้ หม่องสิอยู่แถวสุขุมวิทนี่ล่ะจ้ะ บริษัทจัดหาคู่เนาะ เจ๊แดงเคยไปใช้บริการเขาเจ้าอยู่ แต่หาจั่งใดก็บ่ได้ดอกจ้ะ <laughs> มันอันดวงเฮาบ่มีเนาะ การที่ให้เขาหาให้เนาะจ้ะ ที่หม่องบริษัทจัดหาคู่นี่ เขาสิให้เฮาไปถ่ายรูป ไปถ่ายรูป ท่านั่นท่านี่ แต่ว่าบ่ให้แต่งโตโป๊จ้ะ แล้วก็หน้าตาเฮาก็แต่งธรรมดา เอาพองามอิหยังซี้นะ เขาให้เฮาแบบธรรมชาติเลย เขาสิบ่ให้แต่งแบบว่าหวือหวาโป๊อิหยังซี้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าฝรั่งเขาสิเบิ่งเฮา เขาสิเบิ่งเฮาการแต่งตัวธรรมชาตินี่ล่ะ หน้าตาธรรมชาตินี่ล่ะจ้ะ ถึงกำหนดเขาก็ให้เฮาไปถ่ายรูป ถ่ายถ่ายถ่ายไว้หลายๆท่าเนาะ มันสิมีคนถ่ายรูปให้เฮาเนาะ บริษัทจัดหาคู่แหม เจ๊แดงก็ไปถ่ายไว้ ก็มีฝรั่งเขามาสนใจอยู่จ้ะ ถ้าเขาสนใจเขาสิมาเบิ่งเฮา แล้วเขาก็สินัดเฮาไปเนาะ ไปคุยกันนะจ๊ะ ไปคุยกันเบิ่งว่าจั่งใดจั่งใดจั่งซี้นะ เขาก็สิมีคนแปลเฮา เพราะว่าเจ๊แดงบ่ได้เก่งภาษา บ่ได้รู้ภาษาหยังเลย ก็สิมีล่ามอยู่บริษัทจัดหาคู่ละจ้ะ เขาก็สินัดเฮาไปเว้า เจ๊แดงก็ไปเจอกับฝรั่งอยู่สองสามเที่ยนี่ล่ะ สองสามเที่ยที่เขามาเบิ่งโตเฮา แต่ก็ต่างคนต่างบ่ชอบ ก็บอกว่าบ่ชอบก็โทรไปบอกว่าบ่ชอบอิหยังซี้นะ ก็ผ่านไป โอ้ย เจ๊แดงหาอยู่โดนอยู่เด้อจ้ะ บริษัทจัดหาคู่นี่บ่แม่นว่าหาง่ายๆ เพราะว่าพวกที่ส่วนมากเขาสิมีเมียคนไทย แล้วเขามีปัญหากับเมียคนไทย แล้วเขาก็อยากหาใหม่จั่งซี้แหมจ้ะ ฝรั่งที่เขามาเบิ่งเฮาเนาะ บัดนี้อันที่ เอ้ย บ่แม่น สิเว้าถึงตอนที่ว่า พอครบกำหนดจักเดือน 6 เดือน บริษัทจัดหาคู่เขาก็สิโทรมาบอกเฮาว่า ให้เฮาไปถ่ายรูปใหม่ ต้องถ่ายใหม่เรื่อยๆ เนาะจ้ะ เอาปัจจุบันที่สุดเลยจั่งซี้นะ เพราะว่าพวกที่เขาหาคู่เขาก็อยากเห็นรูปปัจจุบันของเฮา ปัจจุบันของเฮาเป็นรูปร่างหน้าตาจั่งใดหยังซี้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดบ่อยากหาเองเนาะจ้ะ ก็ไปนี่ล่ะจ้ะ บริษัทจัดหาคู่อยู่แถวสุขุมวิทนี่ล่ะจ้ะ เจ๊แดงก็จำบ่ได้ มันโดนโดนคักแล้วเนาะ แล้วว่าแบบที่สามเนาะจ้ะ ให้เพิ่นหาให้คนที่เขาแบบหาแฟนให้ผู้หญิงไทยเฮาน่ะจ้ะ คนรู้จักหรือว่าคนในหมู่บ้านเดียวกันอีหยังซี้นะ ที่เขาหาให้นะ แต่ว่าเฮาก็ต้องยอมเสียเงินแหน่ ถ้าเฮาอยากให้เขาหาให้เนาะ แต่บริษัทจัดหาคู่นี่เฮาบ่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวจ้ะ ถ้าสมมุติเฮาได้แล้วเขาอาจสิแบบหักจากทางผู้ชายหรืออีหยังซี้ เจ๊แดงก็บ่ฮู้เนาะ เพราะว่าเจ๊แดงบ่ได้แฟนฝรั่งตรงนั้นเนาะจ้ะ เจ๊แดงมาได้ที่ว่าคนบ้านเดียวกันเพิ่นหาให้ แต่ว่าเฮาก็ต้องลงทุนเนาะจ้ะ เสียเงินเจ้าของเอง สิน้อยสิหลายก็แล้วแต่เฮาสิเว้ากันเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเจ๊แดงบ่กล้าไปหาเอาแบบว่าไปทำงานนะจ้ะ เพราะว่าเจ๊แดงมีภาระเนาะ มีภาระต้องเลี้ยงดูแม่ ต้องเลี้ยงดูลูก ลูกยังน้อยอยู่ ก็บ่กล้าออกจากงานไป ย้านเจ้าของตกงานจั่งซี้นะ <laughs> ก็เลยใช้วิธีนี่ล่ะจ้ะ ให้เขาหาให้นี่ล่ะ น้องๆที่ถามเข้ามาเนาะจ้ะ ถามว่าเจ๊แดงนี่ฮู้จัก พอสิฮู้จักคนบ่ ฝรั่งที่เขาอยากได้เมียไทยบ่ว่าซั่น ก็ฮู้จักอยู่แต่บ่ได้ฮู้จักหลายเนาะจ้ะ ส่วนมากที่ฮู้จักน่ะ ก็เป็นผู้เฒ่าเนาะจ้ะ ผู้เฒ่าที่เขาแบบบ่มีเมียแต่ว่าเขาคิดว่าเขาเฒ่าแล้ว เขาก็บ่เอาอีหยังซี้นะ เจ้าของบ้านที่เจ๊แดงเช่าเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นก็โสดจ้า พี่ชายเพิ่นก็โสด แต่ถามเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าอายุหลายแล้ว บ่อยากเอามาเป็นภาระ ว่าซั่น <laughs> เขาเจ้าอยู่นี่เขาเจ้าอยู่ชอบใช้ชีวิตอยู่ผู้เดียวหลายจ้ะ บ่ว่าผู้หญิงบ่ว่าผู้ชายเนาะ อยู่ผู้เดียวหลาย เจ๊แดงเคยถามเพิ่นว่า เธออยากได้เมียไทยบ่ ฉันมีหมู่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ บอกเพิ่นเนาะ เพิ่นบอกว่าบ่เอาดอก คือคันเอามา เฮาก็ต้อง เพิ่นก็ต้องไปเดินเรื่องอิหยังมันยุ่งยากเนาะ จะได้สิส่งเงินส่งหยัง ส่วนมากฝรั่งอยู่นี่ เว้าก็เว้าเนาะ เขาเจ้าสิเป็นคนขี้เหนียวหลายเด้ ฝรั่งนี่ อยู่แถวหมู่บ้านเจ๊แดงที่เจ๊แดงฮู้จักนี่ ขี้ถี่หลาย มีอยู่คนหนึ่ง เพิ่นเคยไปเที่ยวเมืองไทยเนาะจ้ะ ถามเพิ่นว่า เธอบ่อยากได้เมียไทยมาอยู่นำบ่ ไปเที่ยวเมืองไทยดูๆ เพิ่นมักเมืองไทยนะ เพิ่นก็บอกว่า บ่เอาดอก ว่าซั่นว่า ขอแต่เงิน ว่าซั่น ก็เลยว่า เอ้า เพิ่นก็ไปเจอคนที่ คนแบบที่ว่าอยากได้แต่เงินเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นสิไปเที่ยว เพิ่นสิไปพักอยู่โรงแรม แล้วก็สิไปเที่ยวผู้หญิง ผู้หญิงบาร์บางคนเนาะจ้ะ บางคนเขาก็เป็นคนดี บางคนเขาก็อยากได้แต่เงิน คือเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าถ้าเอามาอยู่นำนี่ ก็สิแบมือขอแต่เงินเพิ่น ว่าซั่นว่า คนนี้เพิ่นสุดยอดขี้ถี่จ้ะ <laughs> แม่นอยากได้ก็บ่ติดต่อให้เพิ่นดอก เพิ่นขี้ถี่แฮง <laughs> สมกับเพิ่นอยากอยู่ผู้เดียวอยู่ดอก <laughs> เนาะ สมกับขี้ถี่ ความขี้ถี่ของเพิ่น บ่มีเมียจ้ะ ในหมู่บ้านเจ๊แดงนี่ล่ะ น้องๆที่อยากให้เจ๊แดงติดต่อให้นะ มันก็ยากเนาะจ้ะเนาะ คนดีๆมันหายาก บางทีเฮาคิดว่าเขาดี แต่ถ้าเฮามาอยู่นำเขาแล้วนะ อาจจะบ่ดีเนาะจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่รู้ใจคอของเขา แล้วก็แฟนเจ๊แดงนี่เพิ่นก็เลยบอกว่าบ่ต้องติดต่อให้ผู้ใดดอก เพราะว่าเอาเขามาแล้วห่าเขาบ่ดี บางทีผู้ชายดี ผู้หญิงบ่ดี มันก็สิเสียเฮาเนาะจ้ะเนาะ พ่อใหญ่ก็เลยให้ตัดปัญหาตรงนี้ไปเนาะจ้ะ น้องๆ น้องๆ ที่กำลังหาคู่อยู่ก็จะฟ้าวท้อเนาะจ้ะเนาะ หาไปเรื่อยๆ ถึงสิโดนพวกสแกมเมอร์มันหลอกนะ เฮาก็สิได้มีความรู้เนาะจ้ะ ว่าจั่งซี้จั่งซี้ มันหลอกเฮาแล้วจั่งซี้ บางคนเนี่ยมันสิคบกับเฮาเนาะจ้ะ คุยกับเฮา คุยกับเฮา ลางคนมันใจฮ้อน 3 เดือน 3 เดือนนี่มันก็เว้าเรื่องเงินแล้ว บางคนเนาะ บางคนก็บ่ใจฮ้อนก็ประมาณ 5-6 เดือน มันค่อยสิเว้าเรื่องเงิน ให้สังเกตตรงนี้เด้อจ้ะเด้อ เว้าเรื่องเงินยามใดก็เริ่มจับสังเกตมันโลด คันเฮารู้ทันมันแล้ว เฮาบล็อกมันไปเลย บ่ต้องไปเว้าอีก บล็อกมัน แล้วก็หาคุยคนใหม่ แล้วอีกอย่างเนาะจ้ะเนาะ ที่เขามาเป็นหมู่เฮาทางเฟซบุ๊กนะ นี่เจ๊แดงเจอหลายมาก เข้าไปเบิ่งอะ รูปโปรไฟล์มันเด้อจ้ะ ว่ามันสิลงดอกว่ามันอยู่ประเทศใด อยู่ประเทศนั้นประเทศนี้ ที่แรกเจ๊แดงบ่ฮู้เนาะ โอ้ย ดีใจมีต่างชาติเข้ามาเนาะ เข้ามาขอเป็นหมู่เฮา ก็รับเอา รับเอา รับวังใดๆ นี่ เจ๊แดงรับมัน เข้าไปเบิ่งรูปโปรไฟล์มันเนาะ มันอยู่ประเทศอันอิหยังก็อินเดีย รูปโปรไฟล์มันก็รูปหล่อพุ้นล่ะจ้ะ อยู่ประเทศอินเดีย พอเฮารับปุ๊บ ฮู้บ่ 2-3 มื้อ มันโทรเลยพี่น้อง <laughs> โทรแบบว่า เอา คนบ่ฮู้จักกันอยู่ดี มันโทรเข้ามาอีหยัง เจ๊แดงก็เลยฮู้ เออ พวกนี้มันหลอกลวงตั๋ว พวกหลอกลวงเนาะ มันเข้ามาจั่งซี้ มันสิโทรอยากเว้ากับเฮา พวกฝรั่ง พวกที่สิหลอกลวง พวกสแกมเมอร์เนาะจ้ะ พอมันเข้ามาเป็นหมู่เฮาแล้ว มันบ่สนดอกว่าเฮาสิขี้ร้ายหรือสิงาม มีผัวหรือบ่มีผัว มันบ่ต้องการตรงนั้นดอกจ้ะ มันต้องการเงินเฮา พวกสังเกตเบิ่งพวกที่ว่าเขามาแล้วก็ฮู้อยู่ว่าเฮามีผัวมีหยังซี้นะ แล้วรูปร่างหน้าตาเฮาสิเป็นจั่งใด มันบ่สนตรงนั้นเนาะ มันสิเอาเงินเฮาอย่างเดียว นี่เจ๊แดงก็ขอเตือนน้องๆ เนาะ น้องๆ ที่กำลังหาอยู่น่ะ หาไปเรื่อยๆ แล้วจ้ะ ใจเย็นๆ เพราะว่าเจ๊แดงมาหาแต่อายุเท่าใด 28บ่จ้ะ 28บ่หลังจากผ่าตัด มะเร็งปากมดลูกแล้วเจ๊แดงก็มีความคิดจั่งซี้เลย บ่เอาผัวไทยแล้วสิหาฝรั่งอย่างเดียว ถ้าบ่ได้ฝรั่งก็คือ ขอเป็นโสด <laughs> ความคิดเจ๊แดงตอนนั้นเนาะจ้ะเนาะ พู้นน่ะ หาคักหาแน่บ่ แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปหาเอง มันก็ต้องใช้เวลาเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเฮาบ่ได้หาเองนะ ถึงหาเองถ้าดวงคู่เฮาบ่เข้ามา ถ้าดวงเนื้อคู่เฮามันยังบ่มีเนาะจ้ะ หาจั่งใดมันก็บ่ได้ ถึงเฮาสิเจอกัน มันบ่แม่นคู่เฮา เฮาก็บ่ได้เนาะจ้ะเนาะ น้องๆก็จะฟ้าวท้อเด้อ ก็หาไปเรื่อยๆ เฮามีโอกาสไปหาเอง เฮาก็ไปหาเองโลด บ่ต้องย้าน เพราะว่าบ่ต้องย้านการคบฝรั่งหรอกจ้ะ ต้องใจกล้า คบฝรั่ง คบคนไทยเฮาก็เสียโตให้มัน คบฝรั่งก็เสียไปโลดเนาะจ้ะ <laughs> เพราะว่ามันสิได้เรียนรู้กันไปนำเนาะจ้ะ บ่ต้องย้านเรื่องนี้ดอก สมัยนี้ สมัยนี้มันสมัยใหม่เนาะจ้ะเนาะ สมัยเจ๊แดงน่ะยังย้านเรื่องนี้เนาะจ้ะ <laughs> บ่กล้าไปคือเขานะ ถ้าน้องๆมีโอกาสก็ไปแบบนั้นละพี่น้อง ไปหาแบบว่าเห็นโตตนจริงๆ คบกันไปเลยจั่งซี้ ไปเที่ยวไปกินนำกันอิหยังซี้ นั่นละสิได้เรียนรู้เนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีโอกาสหลายกว่าจั่งซี้นะ ของเจ๊แดงนี่โดนมาได้ ฝรั่งก็มาได้ตอนเฒ่า แต่ว่าเจ๊แดงนี่บ่ได้เอาผู้บ่าวเด้อจ้ะ เจ๊แดงมักผู้เฒ่า ที่เขาสิดูแลเฮาเนาะจ้ะ ดูแลเฮาได้ เพราะว่าเฮาบ่ได้เอาความรักคือสมัยที่ว่าเฮาเป็นสาวเนาะจ้ะเนาะ ตอนนั้นเอาความรักอย่างเดียว บัดนี้เจ๊แดงมาคิดว่าเอาผู้เฒ่าที่เพิ่นดูแลเฮา เวลาเฮาเจ็บเฮาไข้ จั่งซี้แหม ดูแลเฮา ให้ความอบอุ่นเฮาเนาะจ้ะ เฮาต้องการตรงนี้ แรกๆก็คิดว่ามาอยู่ให้ชีวิตมันดีขึ้นอิหยังซี้ มันก็ดีขึ้นอีหลีจ้ะ ชีวิตเฮามันก็ดีขึ้นเลย ถึงสิบ่ได้ร่ำได้รวยเนาะจ้ะ เฮาก็มีสามีที่ดี ถึงเพิ่นสิบ่ให้เงินเจ๊แดง เจ๊แดงก็หาเอง แต่ว่าอย่างอื่นน่ะเพิ่นดีหมดเนาะ เพิ่นดี ขอให้เพิ่นดีกับเฮานะจ๊ะ ครอบครัวอิหยังให้เพิ่นดีกับเฮาก็พอแล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วซั่นเรื่องนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับน้องๆเนาะ ที่เขียนเข้ามาหาเจ๊แดงเป็นการส่วนตัวเนาะ หวังว่าน้องๆคงสิได้เข้ามาเบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า